สุดเศร้าพยาบาลสาวเพิ่งลงเวรกำลังขี่จักรยานยนต์กลับที่พักถูกคนเมาขับเก๋งชนเสียชีวิตชาวเน็ตแห่โพสต์หวังเกิดความเป็นธรรมข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปที่เพจ Facebook อาร์ตปากน้ำโพที่ได้โพสต์ขอความเป็นธรรมให้กับพยาบาลสาวลงในกลุ่มนครสวรรค์หลังถูกคนเมาขับรถฝ่าไฟแดงพุ่งชนจนเสียชีวิตขณะเพิ่งลงเวรกำลังจะกลับบ้านโดยได้ระบุข้อความว่าเศร้ามากครับน้องพยาบาลหญิงเพิ่งลงเวรจากการดูแลผู้ป่วยในโรงพยาบาลกำลังขับรถจักรยานยนต์กลับบ้านพักระหว่างทางถูกคนเมาขับรถเก๋งฝ่าไฟแดงแยกพหลโยธินแยกบิ๊กซี2จนบาดเจ็บเป็นเหตุให้เสียชีวิตขอแสดงความเสียใจด้วยครับนอกจากนี้ยังมีผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อธุรกิจในนครสวรรค์ได้โพสต์ลงในกลุ่มว่าห่างบ้านห่างครอบครัวจากเมืองแม่ฮ่องสอนมาเป็นพยาบาลที่นครสวรรค์เป็นความหวังของบ้านอนาคตกำลังสดใสต้องดับลงไปพร้อมหัวใจที่แตกสลายของครอบครัวเพราะคนเมาแล้วขับน้องเลิกงานหลังจากดูแลคนเจ็บคนป่วยไปได้ไม่ถึงชั่วโมงก่อนจะถูกรถยนต์ฝ่าไฟแดงพุ่งชนขณะที่น้องกำลังกลับรถเหตุไฟไหม้รถจักรยานยนต์แยกบิ๊กซี2กลางดึกเมื่อวานขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยค่ะซึ่งต่อมาทางเพจสถานีตำรวจภูธรเมืองนครสวรรค์ได้โพสต์ว่าจากกรณีดังกล่าวขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตพันตำรวจเอกภูมิระพีพลาภูมิผู้กำกับสภ.เมืองนครสวรรค์ในนามของสภ.เมืองนครสวรรค์ขอแสดงความเสียใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในส่วนเรื่องคดีผู้กำกับได้กำชับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนครสวรรค์ดำเนินคดีตามกฎหมายทุกข้อกล่าวหาอย่างเป็นธรรมในส่วนเรื่องค่าสินไหมทดแทนค่าเยียวยากับผู้เสียชีวิตจะดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ